เป็นพาหะธาลัสซีเมียจำเป็นที่จะต้องตรวจธาลัสซีเมียตัวอ่อนด้วยหรือไม่ครับ สำหรับตัวโรคธาลัสซีเมียนะครับเนาะก็เป็นโรคทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งซึ่งสามารถพบได้ในคนไทยเนื่องจากเรามีการถ่ายทอดกันมาทางพันธุกรรมนะครับโรคธาลัสซีเมียจะมีอาการอะไรบ้างก็อย่างเช่นมีภาวะซีดคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยจะมีอาการได้แต่ที่ไม่มีอาการเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นพาหะธาลัสซีเมียซึ่งพาหะธาลัสซีเมียเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเจอกันเนาะเป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียทั้งคู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลูกเป็นโรคได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องพิจารณาลักษณะของพาหะด้วยว่าเป็นรูปแบบไหนมีโอกาสที่จะเราจะมีลูกเป็นโรคได้หรือไม่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าประเมินแล้วเรามีโอกาสที่จะมีลูกเป็นโรคธาลัสซีเมียก็คือมีอาการรุนแรงนะครับเราก็สามารถที่จะทำการตรวจตัวอ่อนก่อนได้ครับเลือกตัวอ่อนที่เป็นพาหะหรือว่าไม่มีโรคเลยนำมาใช้ในการตั้งครรภ์ครับ